ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำอกไก่ต้มขิงใบกัญชาเนาะ ก่อนอื่นก็ใส่ขิงแก่ลงไป ปอกเปลือกแล้วก็หั่นบางๆ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมแกะ ใครมีรากผักชีก็ใส่รากผักชีนะครับ แล้วผมก็จะใช้น้ำที่แช่จากเห็ดหอมแห้งใส่ลงไป มันจะหอมหวานมากนะครับใส่ลงไปหมดเลย โอเค เอาพอน้ำขลุกขลิกเนาะ โอเค น้ำไม่พอก็เติมน้ำนิดนึง ขีดหนึ่งไก่อกไก่จะมีโปรตีน 22 กรัม แล้วก็เช่นเคยใส่เกลือเม็ดลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ยอดกัญชานิดหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยอกไก่ 1 ชิ้น ชิ้นนี้ครับ ประมาณ 3 ขีดกว่า ถ้าตีตัวเลขกลมๆนะ ตีไว้ประมาณสัก 4 ขีด 4 ขีดคูณด้วย 22 กรัม ก็จะอยู่ที่อกไก่ก็ประมาณโปรตีนก็ประมาณ 88 กรัม โอเค เพียงพอแล้วครับ เนาะ ต่อร่างกายแล้วก็ปิดฝารอให้เดือดสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ หอมเลย หอมมาก หอมมาก โอเค มาชิมรสชาติกันนิดนึง หอมมาก โอเค โอเค หอม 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 จะโรยพริกไทยก็ได้นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยละ ผมไม่ได้โรยพริกไทยเนาะ แล้วแต่ แค่นี้ก็ปิดแก๊สเลยครับ โอเคครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ไก่ต้มขิงใบกัญชาเนาะ หอม โอเคครับ ผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับ มีรูปร่างที่ดีนะครับ You are what you eat นะครับ ถ้าชอบก็ขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ก็ขอให้กดแชร์ แต่ที่แน่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ